อันหนึ่งของปู่ตาหนึ่งของแม่ครู่ อาจจะปากผิดเด้อ
สอยเอาหนังไปน้ำเด็ด
ปากให้มันถือเด้อ คือซื้อเลขละซื้อก็ซื้อให้มันถือ ค่ะ เดี๋ยวขอเวลารับติบก่อนด้านหน้าเวทีใจเย็นๆก่อนสิเต้นใช่ไหม ค่ะทักทายนะคะค่ะกราบสวัสดี FC สายบุญสุภูสุคนนะคะค่ะมือนี้บุญหลายสายยาวผู้ตาฉายา997นะคะ ได้นำพาให้ลูกหลานมีโศกมีลาภมีโศกมีหมานนะคะ ได้เอาวงแม่คู่หอมหวนเทพรุ่งเรือง พร้อมกับอาจารย์สมจิตบ่อทองลูกทุ่งสามสไตล์นะคะมาเล่นมาเสพมางั้น ค่ะคุณแม่มะลิ พร้อมกับครอบครัวนะคะเพิ่น ได้มีโศกมีลาภมีโศกมีหมานเนาะ
ญาติญาติ ความจัดญาติสู่ผู้สุคนพี่น้องชาวโพตากมาเมื่อนี้ให้โศกให้มันสู่ผู้สุคนเด้อวันที่หนึ่งนี่เอา บุญภัยโศกภัยบุญมั่นกันแล้วกัน ที่บอกนั่นบอกนี่ไปคือเป็นแนวทางเด้อ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อ
ลองไปสู่ลอตเตอรี่เบิ่ง
ให้ได้มาหลายกว่าเก่าสู้ผู้สู้คนนะคะเด้อมื้อนี้ <laughs> ค่ะวันที่1 มิถุนา ขอให้ลำขอให้รวยขอให้ถูกหวยทุกๆคนสิเป็นเลขท้าย2ตัว3ตัวนะคะ ด้วยบุญบารมีขององค์ปู่ที่ได้ นำพาให้พาได้เฮ็ดได้สร้างเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลานะคะอดีตรักกุหลาบแดงก่อนอาจารย์
อดีตรักกุหลาบแดงเสียงแคนแทนใจอยู่ในคู่ขวัญสืบตำนานซึ่งผมสมจิตบ่ทองแม่คู่หอมหวนลองคู่กันไว้นะครับได้หลายก่อนได้หลายเพลงในชุดคู่ขวัญสืบตำนานนะครับผม
ค่ะ เสียแดงแรงเลียด แรงเลียดแดงวันหนาอย่าได้มาอีก
สีแดงรางวัลที่หนึ่ง
พูดตาเพิ่นมากเลย ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
สีขาวรางวัลอย่าง
เดือนกุมภา มาถึงแล้ว บ่ได้มีวี่แวว คนคนนั้น ที่อ้ายส่ง กุหลาบแดงยังมันคง ยังคิดถึงข้างก้อนกี่ มาปีนี้ได้นั่งเสริม คิดถึงเขาก่อนกี่ เฮาเคยห่วมสัญญากัน กุหลาบแดงคือพยาน สิหักกัน บ่ไม้ มั่งแต่เป็นอย่าง บอกคืน คง อดีตปีกลายเคยให้สัญญา เมื่อเดือนกุมภาวันวาเลนไทน์ อายฝากดอกไม้ให้เธอปีกลาย วันนี้ทำไมน้องลืมสัญญา หรือเจ้าไปมีผู้ชายเดินควงหรือไม่แค่ห่วงผู้คอยอยู่นา กุหลาบแดงเหี่ยวเช้าคอยเจ้าคืนมา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้น้องบ่เคยลืมสัญญากับพี่ใช่เอ่ยใช่ตั้งแต่ปีก่อนกี่เคยมั่นลั่นความอยากอยู่รวมคนหักสัญญาอยู่หัวหน้าน้ำกันบ่มีวันลืมได้14 กุมภาอยากมาเหมือนกัน แต่ไม่ว่างงานคิดถึงคนไกล กุหลาบสีแดงอายให้แทนใจ น้องยังจำได้พี่ชายคนเดิม
ใจใช่เพิ่มคิดทอดความหลังปีไก่ยังอยู่กุหลาบแดงที่มอบไปสู่คนนั้นบ่ลืม
ฟ้าคืมน้องบ่ลืมลงยังรักมันคงด้วยสัจวาจา
จะได้พบน้องนางอีกครา14 กุมภาน้องจ๋าอย่าลืมหรือไปอยู่เมืองกรุงสูงส่งหรือเจ้าหลงแสงสีเมืองไกลไอ้คนนี้แอบคิดน้อยใจจะรู้บ้างไหมว่าใครอกตรอม
อายเอ๋ยยังจำคำมันเรารักกันด้วยกุหลาบสีแดงปีนี้อายอย่าคิดระแวงคิดถึงอย่างแห้งวันแห่งสองเรา เสียงคือเศร้าเป็นสีเงาเงาคำเบาบ่เสือนใช่เอ๋ยใช่น้องสิกับตาโคงปีหน้าพบกัน
ไอ้วันหัวใจเสียจริงไม่มีผู้หญิงคนนั้นกลับมาเมื่อไรจะหวนกลับนาเมื่อไรจะหวนกลับนา14 กุมภาวันวาเลนไทน์
ยังจำได้สิกลับไปไว้หูว่าไอ้คอยอยู่เป็นจังไดก็สิฮักบอกสู่คนนี้บ่ลืม
กุหลาบอายยังหักคนเดิมกุหลาบอายยังหักคนเดิมคิดถึงตอนนอนหน้าผู้ห่วงน้ำนางนอง สีนางของน้องคอยเจ้าเอ่ย
หลายๆอดีตรักกุหลาบแดงนะครับก่อนสิฟังกุหลาบแดงนะ ฝากในช่องยูเอาอีกก่อนหนึ่งเสียงแคนแทนใจครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ เตรียมยาดม รักไม่เจ็บจางไม่ชังไม่กอดอาราม ถึงเธอเปลี่ยนใจ ใช่ไหมกอดคงเสนอ รักเธอหมดใจ หญิงใดหาได้เปรียบเลย ไม่มีแล้วเอ่ย เฉลยเพราะรักแค่เธอ รักไม่คงเคยเจ็บแสนเจ็บแสบแค่ไหน ขออวยพรใจ ไปดีมีสุขเสมอ อย่าได้โศกี อย่ามีน้ำตาน้องเอ๋ย รักกันเสมอ อย่าได้เจอความรักเก่าไอ้สาลา ก็ต้องฟังตาถึงแม้เจ้าเหลือพี่ก็ให้ฟังดีดี กะบอกมา พันเจ้าห่างเขาทิ้งก้อยกะมาใช้สิขันอาสารับรองเป็นคน สายน้ำเปลี่ยนใจปลางการเวลานั้นเปลี่ยนใจคน คำนี้คติเตือนตน ใจเวียนวนไม่ลืมความหลัง กี่ปีกี่เดือนคอยทางตราบใดฟ้ามีดาวไม่จาง ทะเลนั้นยังมีฝั่ง คอยความหวังใจตั้งไม่เดิม น้ำบ่ท่วมรักเป็น เหตุบ่เกิดเป็นหอยอายสิคอยติดตามฟังเรื่อง เวลาโยกย้ายผันเปลี่ยน ไม่ลืมเลือนไม่ตายไม่ วางน้ำเอ้ยนาให้แล้วสมโอรา จะได้ไว้วันส่วนว่าชายนี้นั้นที่ฝันเธออยู่ผู้เดียว เจ้าเหลือพี่พี่นั้นบ่ลืมเดียวก็ผันเปลี่ยนหัวใจท่านเข้ามาละไหล ให้ตาว มา ขอบคุณครับ
ผ่านไปนะคะ
นี่คือรักไม่ลืมเอาถึงรักต้องลืมมาตอบมาเบิ่งดูสิว่าจังได
ขอบ ขอบคุณหลายๆนะคะ ลองในครึ่งหนึ่งเขาเนาะ นานเท่าไรพี่ไม่ต้องรอ
รอเฝ้ารอแม่ไม้ เป็นพร
อ้าวสาวสาวเตรียมตัว
เอา ฟ้อนให้มันคือกันเด้อ
ถึงรักต้องลืม น้องไม่เสียใจ ไม่ฟังไม่โกรธอะไร ไม่เคยเปลี่ยนไป มีใหม่ จากที่เลย รักจนหมดใจ ถึงใครเขาจะเปรียบเลย น้องขอเฉลยเปิดเผยปัญหาที่เจอ น้องเลยทดแทนบุญคุณพ่อแม่เลี้ยงมา แต่งทั้งน้ำตา อำลา อย่าได้โศกี รักนี้รักมันเสมอ ไม่มีแล้วเธอ ไม่เพ้อถ้าใครมาแทนแฟนคนนี้น้องบ่มีหัวใจให้เข้าไปดอกนี้ว่าเคยคุยดีพอที่ผ่านมา แม่สิห่างเขาสิคอยว่ากลับมาอย่าสุขันทางจากเพราะว่าน้ำเดือด สายน้ำเปลี่ยนใจอีกครั้งแม้การเวลาจะเปลี่ยนทุกคน ใจน้องนั้นไม่เป็นคน ไปรักคน ชื่อนางอาย ที่จะคอยทางตราบในฟ้ามีดาวไม่ตายหัวใจน้องมีเพียงอายแต่อย่ามารักเราต่อ ลืมเป็นน้ำที่ท่วมหลังเต แม่นเทสิเกิดเต็มคอยอายอย่าคอยอย่าตาน้องเปล่า เวลาไม่โยกย้ายเหมือนเก่า รักของเราขอให้เป็นตำนานการเวลาน้องขอให้น้ำตาน้อง ขอความลาพี่บุญบ่มีหักแล้วมันมีแป้วบาดใจ น้องลาพี่ที่ขันบ่ใส่อายบ่เปิดอายเมื่อไหร่ขันเขาไล่ลาหนี ปวดสี คอยหนีตาม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณครับคุณแม่ขึ้นไปเป็นร้อยล้านนั่นแหละ
เพลงใหม่นะคะ ถึงรักต้องลืมลองแก้กันนะคะ
ป้าเสียแดงคือฟอนเป็นไหวที่พร้อมกันเพียบเพียบตาราง
เสียแดงแรงฤทธิ์มื้อนี้ปกติฝนสิตก พอดีมาเจอเสียแดง <laughs> ฝนเลยหยุดเมื่อคืนนี่ตกเมื่อคืนเป็นบ่แม่ เพิ่นว่าตั้งเวทีเปียกงอดยอด ปลาคอขึ้นมาถามข่าวเราว่าสันอีแม่เราว่า <laughs> เราตั้งเวที
ปีนี้ฟ้าดีฝนดีให้พี่น้องได้เขาได้น้ำได้หลายกันแล้วกัน ผู้ใดได้หลายก็สิขายให้ได้ราคาที่ดี ผู้ใดได้เขาหน่อยราคาก็ให้ตกต่ำ สิบ่ได้ซื้อเขาแพง
ได้ยินบ่ปู่ตาว่าบ่ต้องขายเขาดอกว่าซั่น
แม่นบ่
เอาวันที่1โลดเนาะ
ส่วนมากให้นายทุนไปแก่เอาอยู่หน้าผู้ได้ละ
เอา
เอาลำเรื่อง